แฮซูม ปลาหรือโบ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนักข่าวอินดี้วันนี้ขอนำเสนอกับข่าวที่ว่าป๊อปปองกูลเปิดบ้านแห่ซูมกรอบรูปสาวตั้งโชว์ดูชัดๆว่าปลาหรือโบ นี่ครับ ก็จากกรณีที่มีดราม่าของป๊อปปองกูลคบซ้อน10 ปีนะครับ ก็ล่าสุดนะครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เวลา 16.15 หนุ่มป๊อปก็จะจัดแถลงข่าวเปิดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจะจัดแถลงข่าวก่อนที่จะถ่ายรายการสด The Voice ที่สตูดิโอสตาร์ฮอลลีวูดนั่นเองครับ ก็ทั้งนี้นะครับหลังจากเกิดเรื่องราวร้อนแรงจนกลายเป็นTalk of the Town นะครับกระแสในอินสตาแกรมโซเชียลดารานะครับ ได้มีการนำคลิปรายการที่นี่หมอชิดเมื่อปี 2552 ซึ่งเป็นตอนที่ดูสัญญาพาเป๊กผลิตโชคเพื่อนซีไปบ้านของคุณป๊อปปองกูลโดยเป๊กนะครับแอบไปเห็นกรอบรูปสาวในบ้านของหนุ่มป๊อป ซึ่งช็อตกรอบรูปสาวในบ้านที่เปิดโชว์โดยหนุ่มป๊อปบอกว่ารูปแฟนสาวทำให้ชาวเน็ตแห่ซูมว่าในรูปนั้นเนี่ยคือปลาหรือโบ นี่ครับตอนนี้ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรู้เลย แม่ครับเป็นรูปแม่สมัยสาวๆครับ
นี่ตอนแรกก็บอกว่าเป็นรูปแม่นะให้ดูแค่นี้พอนะครับเกรงใจเขานะตอนแรกบอกเป็นรูปแม่แต่ไปไปมามาก็ ยอมรับแล้วครับว่าเป็นรูปแฟน นะครับก็ นี่ครับก็ไม่รู้ว่าตั้งใจเล่นมุกหรือว่า ยังไงนะมาดูรูปชัดจริงๆนะฮะเนี่ย ก็คือเขาได้บอกแล้วนะว่าเฮ้ยเป็นรูปของคุณปาไม่ใช่เป็นรูปของคุณปาเป็นรูปของแฟนอย่างนี้ แต่ตอนแรกได้บอกว่าเป็นรูปแม่สมัยสาวๆนะ แล้วคนพิธีกรก็ถามว่าเอาจริงๆเอาจริงๆแบบนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่มาด้วยนะครับผมขอบคุณที่นี่หมอชิดขอบคุณ khaosod สุดท้ายนี้ครับขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปแต่จะเป็นคลิปวิดีโออะไรนะเนี่ยก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันด้วยนะ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังกันอีกเนาะ